Oyakoukou โอยาโกโกะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทดสอบความสามารถในการซึมซับของเหลวของผ้าอ้อม หรือที่มักจะเรียกกันว่าแพมเพิร์สทั้งหมด 3 แบรนด์ด้วยกันประกอบไปด้วย แบรนด์ที่ 1 แบรนด์สีน้ำเงิน แบรนด์ถัดมาคือโอย่าโกโกะหรือลูกกตัญญูนะคะ แบรนด์ที่ 3 สีชมพูบานเย็น โอเคค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ 77% นะคะ เรามาสรุปผลกัน พบว่าแบรนด์ที่ซับความชื้นได้ดีที่สุดก็คือเครื่องวัดแสดงค่าความชื้นเหลือน้อยที่สุดคือแบรนด์โอย่าโกโกะค่ะ แสดงค่าความชื้นเหลือเพียง 70% ถัดมาก็คือผ้าอ้อมสีชมพูบานเย็นที่ระดับ 77% และสุดท้ายก็คือผ้าอ้อมสีน้ำเงิน อันนี้ที่ระดับ 88% นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ
Oyakoukou。